สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเป็นดวงรายเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description เขียนนาทีเอาไว้ตรงหน้าคลิปอีกต่างหาก YouTube เลื่อนได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ฟังอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆนะคะ ว่าทำไมต้องเกริ่นเยอะแยะมากมายต้นคลิปจำเป็นจะต้องเกริ่นและต้องบอกเป็นประจำนะคะอันนี้เป็นหลักการของกิ่งฟ้านะคะ ต้องทำแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากฟังชิลๆสบายๆนะคะอ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็สามารถฟังต่อเนื่องทั้งคลิปของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกแต่ละคลิปนะคะ เป็นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นสงกรานต์ Days นะคะหรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ มันอาจจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกิ่งฟ้ามาเห็นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าดวงรายเดือนจะมีแต่มือกับไพ่อะไรเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตนะคะทำสลับไปสลับมาแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในการดูคลิปหรือกิ่งฟ้าในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อยากจะมาอวยพรในปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านที่ดีกับกิ่งฟ้านะคะ เป็นแฟนช่องที่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆ แล้วก็ดีกับกิ่งฟ้ามากขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความราบรื่นราบเรียบนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับกำลังใจดีจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าพี่ไพ่หรือกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าบางคลิปที่จะมีพี่หินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานพี่ไพ่ตามนั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะได้รับกำลังใจข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากกิ่งฟ้าหรือจากพลังงานไพ่กลับไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้สม่ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อาจจะอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ บางคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงมันทำได้หมดเลย YouTube จะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ กดคลิกเข้าไปเขียนกดตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับเร็วปรับช้าได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ เพราะมันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่กิ่งฟ้าแบบต้องบอกเป็นประจำนะคะว่าพูดแบบเร็วเกินไปนู่นนี่เนี่ยคือกิ่งฟ้าต้องแจ้งแบบนี้ว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมา ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วค่ะ แล้วกิ่งฟ้าก็เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วกิ่งฟ้าสะดวก แล้วก็มันเป็น character มันเป็นแนวทางในการทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะ กิ่งฟ้าเลยสะดวกใจแบบนี้ แล้วก็ถ้าสมมติให้ปรับช้าลงหรือเป็นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ตัวตนของกิ่งฟ้า แล้วสุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ฉะนั้น YouTube มันปรับได้ก็ให้ปรับตรงนั้นไปนะคะ แต่ถ้าบางคนแบบว่าที่โอเคแบบเนี้ยก็ไม่ต้องปรับ แล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบหลายๆท่านแบบยังฟังกิ่งฟ้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครที่สนับสนุนกิ่งฟ้าทุกช่องทางหรือว่าดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอด กิ่งฟ้าก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะคะ <laughs> โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
นี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบห้า นะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Decision Inner knowing Clear your energy Childlike expression โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าดูภาพรวมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจาะลึกอย่างเช่นเดิมนะคะ เดือนนี้ของคุณเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าใจเย็นๆ ตั้งสติแล้วค่อยๆนึกในเรื่องการวางแผนในการทำอะไรให้เกิดผลที่ดีที่สุดค่ะ เหมือนไพ่มันแบบว่าใจเย็นลงนิดนึงนะ ตั้งสตินิดนึงนะ เขาจะเตือนเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครยิ่งนั่งสมาธิอยู่แล้วจะยิ่งดี ดวงของคุณจะขึ้นมาก ถ้าเช่นนั้น มันเหมือนกับว่าเรามีจิตใจที่สงบหรือเรารู้จักการ control อารมณ์ของตัวเองอะค่ะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่ามันจะดีต่อตัวคุณแน่นอน แล้วคุณจะได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะมาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตหรือในการตัดสินปัญหาต่างๆ ช่วงนี้มันจะมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นเลยนะ ถ้าคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกอย่างหรือทำตามความคิดของเรามากจนเกินไป ต้องอยู่บนความพอดีค่ะ อยู่ในขอบเขตที่มันควรจะเป็นนะคะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง คือมันอาจจะเหนื่อยค่ะเป็นปกติเนาะ แต่เหนื่อยแล้วก็ชัยชนะค่ะ มันก็รอคอยสำหรับตัวคุณอยู่ แต่ช่วงเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่แบบต้องทดสอบตัวเอง มันเหมือนมีบททดสอบ มีเรื่องที่ต้องจัดการ มีเรื่องที่ต้องคิด มีเรื่องที่ต้องแบบตัดสินใจว่าฉันจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลัง หรือว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วย เพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลง การทำอะไรใหม่ๆ การพัฒนาการปรับเปลี่ยน หรือมันจำเป็นต้องมีเหตุต้องเปลี่ยนกระทันหัน โดยที่เราอาจจะแบบไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าดีหรือไม่ดีมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่มันเหมือนกับว่ามันกำลังจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้ว มันมีอะไรบางอย่างที่มันท้าทายเข้ามาแล้ว แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้แน่นอนนะคะ แล้วคุณเองอ่ะมีคนคอย back up คอยสนับสนุน ในพลังงานของไพ่พิฆเนศที่ขึ้นมาล้วนแล้วจะเหมือนมีแบบบริวาร มีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจ หรือว่าคุณอาจจะมีแนวทางในการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าไม่กลัวว่าเฮ้ยคุณจะเจอปัญหาแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้ มันแก้ไขได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Wands The Hierophant The Lovers Six of Swords Five of Cups Page of Cups Judgment โอ้ดวงของคุณนะมีคนช่วยเหลือจริงๆด้วยคุณไม่ต้องกลัวเลยอ่ะอืมมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีเรื่องท้าทายเข้ามาแต่ไอสิ่งที่มันกำลังจะ เอ่อสิ่งที่มันเข้ามาหรือสิ่งที่มันท้าทายหรือบางคนอาจจะเจอปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวมันจะจบลงเพราะไพ่มันขึ้นการ การเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือสถานการณ์ที่มันเลวร้ายหรือเราได้รับบทเรียนแล้วเราได้เจอบททดสอบแล้วเราแข็งแกร่งไปอีกขั้นหนึ่งแล้วฉันได้ปรับเปลี่ยนได้พัฒนา อืมเป็นเรื่องที่ดีค่ะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจมากๆผ่าน YouTube ตรงนี้เลยนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันเป็นการเดินไปข้างหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆนะคะแล้วก็คุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตาและเรื่องความคิดสติปัญญาเนี่ยจะบอกว่า มันเป็นเหมือนกับว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจริงๆหรือว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานมากยิ่งขึ้นก็ได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าเออจะไปเริ่มงานที่ใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆดีค่ะทำได้นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นเหมือนประหนึ่งการเกิดใหม่การทำโปรเจกต์ใหม่ก็ได้แต่อยู่ที่เดิมบางคนอาจจะมีการขยับขยายกิจการขยายสาขาเปลี่ยนแปลงระบบข้างในหรือภายในใหม่ก็ได้แต่บางคนอาจจะบอกออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักบางคนอาจจะออกไปอีกบริษัทหนึ่งเป็นต้นอันนี้คือมันเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนเกิดขึ้นบางคนอาจจะปรับตำแหน่งขึ้นย้ายแผนกย้ายสาขาเป็นได้หมดค่ะ แต่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานนี่แหละค่ะที่กิ่งฟ้ามองแต่มันจะไปสู่ทางที่ดีมากขึ้นเพราะไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยคุณจะดูมีอำนาจมีบารมีค่ะแล้วก็คือกิ่งฟ้ากลับมองว่าไอ้เรื่องความสามารถของคุณน่ะบางคนอาจจะแบบว่าโดนดึงตัวไปทำงานมีคนพยายามที่จะแบบเสนอข้อแบบข้ออ่าแบบเหมือนคล้ายๆเสนอข้อตกลงอะไรบางอย่างให้กับเราแล้วเราเองอาจจะแบบต้องพิจารณาไอ้ข้อตกลงนั้นอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ ถ้าข้อเสนอที่เขาเสนอมาหรือเขามีงานอะไรให้กับเราอะเราลองพิจารณาดีๆกิ่งฟ้ามองว่าลองเอาไว้ก็ไม่เสียหายเก็บเอาไว้ก็ไม่เสียหายแต่โอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆไงเออให้ให้จงทำตรงนั้นอันนี้อาจจะพูดนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะคะ นอกเรื่องจากการทำงานช่วงนี้เอ่อ ที่อยู่อาศัยของคุณบ้านพักอาศัยของคุณระวังนิดนึงในเรื่องพวกน้ำรั่วไหลนะคะหรือระบบน้ำจะมีปัญหาระวังนิดนึงแล้วกันนะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะ แล้วก็ไพ่เขาก็บอกอีกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้ในเรื่องการทำงานนะคะมันเหมือนกับว่าดวงคุณน่ะ มันมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงๆว่าไพ่ขึ้นแก้อาถรรพ์เป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีหรือมันไม่ใช่หรือแบบ เราเองอาจจะแบบจบลงจากคนที่มันไม่ดีเราไม่ต้องร่วมงานคนนี้แล้วทำงานใหม่กับคนอื่นอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยแล้วดวงฟื้นฟูเห็นไหมกำลังจะเจอสิ่งที่ดีจริงๆด้วยอะฉะนั้นสรุปเลยเรื่องการทำงานของคุณนะที่ผ่านมาหรือว่าถ้าเรากำลังเจออุปสรรคนะตอนนี้อยู่เดี๋ยวมันจะจบลงสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วก็คุณกำลังจะเจออะไรต่างๆที่เป็นแบบ การการตัดสินใจครั้งนี้คุณจะไม่ผิดพลาดการตัดสินใจครั้งนี้คือคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะแต่ทุกอย่างต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงแล้วก็อยู่บนเหตุและผลที่ถูกต้องด้วยละกันนะคะแต่ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆในเรื่องการทำงานแบบมันเป็นเรื่องเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นละกันในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนค่ะการเรียนบางคนถ้าจะไปเรียนต่างที่ต่างถิ่น หรืออีกจังหวัดหนึ่งหรือต่างประเทศเลยสามารถทำได้นะคะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออต้องไปอยากเรียนแบบเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเรียนเป็นงานอาชีพเสริมอันอดิเรกอะไรเงี้ยเราต้องไปเรียนไกลๆที่อะค่ะแล้วมันกลับกลายว่ามันมันมันจะดีดีแบบเราได้ความรู้มากเรื่องการเรียนของคุณดวงขึ้นมากๆช่วงนี้จะเรียนจะศึกษาจะสอบอะไรดีทั้งหมดถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามอ่านหนังสือดีๆสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีอาจจะเป็น top top เลยของห้องก็ได้เปรียบเปรียบเปรยให้ฟังนะอืมประมาณนี้ฉะนั้นการเรียนผ่านฉลุยดีมากๆไม่ต้องพูดเยอะเลยดี สำหรับในเรื่องของการเงิน Knight of Cups Three of Wands Eight of Wands Page of Wands The High Priestess Knight of Wands Seven of Pentacles ในเรื่องของการเงินของคุณนะจริงๆจะบอกว่า อ่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ถ้าตอนนี้หรือเพิ่งคุณอาจจะเพิ่งผ่านมาหรือกำลังเจออยู่ก็ตามแต่เจอคนหักหลังหอกหลอกลวงหรือว่าเจอคนที่มันไม่ดีจริงๆแต่กิ่งฟ้าก็ไม่เข้าข้างใครถ้าคุณไม่ดีกับใครคุณก็ได้รับกรรมสิ่งนั้นนะทำกรรมยังไงได้รับสิ่งนั้นกลับมาแน่นอนแต่ถ้าคนอื่นทำไม่ดีกับเราหรือมาโกงหรือว่ามาหลอกลวงเราในเรื่องการทำเงินหรือหรือผลประโยชน์ต่างๆอะค่ะเราจะเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นแน่นอนและใครทำไงได้อย่างนั้นค่ะเราไม่ต้องไปสาปแช่งใครไม่ต้องเอาตัวเองไปแปะเปื้อนเด็ดขาดนะคะกิ่งฟ้าเตือนในเรื่องนี้บ่อยๆมากๆว่าอย่าไปสาปแช่งใครอย่าอย่าเอามือตัวเองไปแปะเปื้อนกับสิ่งที่เขาเลวร้ายเราไม่ต้องไปเลวร้ายด้วยกับเขาเราไม่ต้องเอาตัวเองลงลงดิ่งหรือลงต่ำไปกับเขาแค่นั้นเลยแค่คิดแบบนี้นะคะ แต่จะบอกว่าคุณจะตัดขาดจากคนที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ใช่หรือตัดขาดจากสถานการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีจริงๆของมันเอาจริงป่ะกิ่งฟ้าให้เลยนะสำหรับดวงราศีพฤษภเป็นดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีที่แท้ทรูจริงๆแล้วเรื่องการทำเงินของคุณเนี่ยถ้าคุณจะลงทุนทำอะไรทำได้นะแต่ต้องวางแผนดีๆแล้วก็ดูดีๆอย่าลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยง เงินของคุณอาจจะเข้ามาจากการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะหรือบางทีอาจจะแบบมาจากอาชีพหลักของคุณแหละหรือบางคนอาจจะแปลว่าทำงานร่วมกับครอบครัวหรือทำงานร่วมกับสามีหรือภรรยาช่วงนี้จะจะช่วยหนุนหนุนนำหนุนดวงกันดีมากๆจะทำเงินได้ดีทั้งคู่นะคะแล้วก็ถ้าถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามของประดับตกแต่งของตามแฟชั่นของที่เป็นกิเลสหรือว่าเปิดร้านอะไรที่แบบอาจจะแบบเกี่ยวกิเลสคลินิกศัลยกรรมเป็นต้นอันเนี้ยหรือว่าสปาเล็บอะไรเงี้ยต่างๆนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาพวกแนวออร์แกนิกต่างๆช่วงนี้ดีเป็นพิเศษ นะคะหรือเป็นอาชีพงานที่แบบจะต้องเดินทางอาชีพงานที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นซ่อมก็ยังได้อะไรเงี้ยช่วงนี้ดีนะคะเงินจะเข้ามาสะพัดกว่าปกตินะคะแต่เงินมันเหมือนกับว่ามันไม่ควรมาจากทางเดียวถ้าเป็นไปได้อะค่ะคือมันเหมือนกับว่ามันอาจจะต้องแบบทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเสริมหรือถ้าเราบอกว่าเรามีมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้วอะค่ะกิ่งฟ้ากับมองว่าเงินของคุณน่ะจะเข้ามาดีทั้งทั้งแบบสมมติเรามีสองช่องทางก็จะเข้ามาดีทั้งสองช่องทางประมาณนั้นนะคะหมั่นนั่งสมาธินะปกติกิ่งฟ้าจะพูดนั่งสมาธิแบบตอนท้ายๆคลิปเนาะแต่ไพ่อะจริงๆขึ้นตั้งแต่ไพ่พิฆเนศละอืมก็ถือว่าไม่แปลกนะไพ่เขาบอกว่าหมั่นนั่งสมาธิหมั่นแผ่เมตตาตั้งจิตให้นิ่งๆตั้งจิตให้เป็นกุศลแล้วจะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาจิตของคุณน่ะคุณคิดยังไงมันเป็นอย่างนั้นบอกไว้เลยบอกไว้เลยนะแล้วคุณทำยังไงทำกรรมดีทำกรรมชั่วจะเห็นผลในเดือนนี้หมดเลยระวังเอาไว้ให้ดีแต่ขอให้ถ้าคุณทำกรรมดีคุณไม่ต้องระวังเลยเตรียมรับสิ่งดีๆข่าวดีได้เลยนะคะ นั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะเป็นไปได้ถ้าจากจากพลังงานไพ่ให้ ห้าถึงเก้า เก้า นาทีจะดีมากถ้าใครทำใครได้นะคะแต่ถ้าเราไม่ถนัดในการนั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิฟังเพลงแบบสมาธิก็ได้โฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งจิตให้แบบเป็นโฟกัสอะค่ะอ่าพยายามจดจ่อมีสมาธิกับมันนะคะจะช่วยได้เยอะหรือบางคนแบบถัก knitting ทำงานฝีมือมันมีหลากหลาย way ระบายสีก็ยังได้เลยนะคะหา way มันจะช่วยในในเรื่องของจิตของคุณแล้วมันแบบแล้วก็คิดจินตนาการ ว่าเฮ้ยฉันได้เงินก้อนโตฉันได้เงินจากความสามารถฉันทำเงินได้ดีขึ้นกว่าเดิมให้จินตนาการเป็นในเรื่องที่ดีเหมือนเป็นแบบ law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามันจะเป็นไปตามนั้นและไพ่ขึ้นนาทีทองในเรื่องเงินของคุณฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำเป็นช่วงเวลาดีการเงินกิ่งฟ้ากลับมองว่าดีมากๆนะคะแต่บางคนอาจจะหมดเล็กน้อยต้องเรียกว่าเล็กน้อยไม่มากมายไปกับความสวยงามของประดับตกแต่งหรือหมดไปกับการทำหัตถการเสริมนู่นเสริมนี่ก็ได้จริงๆจะบอกว่า สำหรับราศีพฤษภเนี่ยบางคนอาจจะมีการไปทำหัตถการเสริมสวยสมหล่อทำศัลยกรรมก็ได้แต่ขอให้เลือกแหล่งและแพทย์ที่ไว้ใจได้ก็พอแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องร่างกายแล้วแต่บางคนอาจจะบอกว่ามันมีมันมีเหตุต้องผ่าตัดอยู่แล้วหรือว่าสมมติเฉยๆนะเอาซีดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยออกหรือว่ามันอาจจะแบบว่าไปทำฟันหรือทำอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีการเจาะทิ่มแทงในร่างกายของเรานะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเออก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะอาจารย์ต้องหาอะไรแก้เคล็ดไหมไม่เดี๋ยวเราเราค่อยดูเรื่องการทำบุญอีกทีหนึ่งตอนนี้จริงๆการทำบุญที่ดีที่สุดของคุณคือการนั่งสมาธิมันยากที่สุดนะการนั่งสมาธิสำหรับบางท่านแต่ถ้าทำได้มันก็จะดีต่อตัวคุณอืมนะคะอ่ะกิ่งฟ้าถือว่าบอกกันพูดหลายรอบมากเรื่องนั่งสมาธิเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นกิ่งฟ้าเลยต้องพูดแบบนั้นสำหรับเรื่องการความรักดีกว่าคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง Ace of Pentacles The Death Four of Cups เนี่ยแปลกนะจริงๆการตัดสินใจการเลือกอะไรเงี้ยมันบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องงานนะหรือว่าอาจจะแบบไม่ใช่แค่เรื่องงานก็ได้หรือว่าเรื่องส่วนตัวเลยเออไม่ใช่หรือไม่ใช่แบบเรื่องที่เป็นทางการอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้คือ พลังงานของคุณมันเหมือนมีการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเกิดขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเออมีหลากหลายช้อยส์เข้ามาต้องตัดสินใจจะยังไงดีประหนึ่งฉันฮอตอะไรเงี้ยเป็นมนุษย์ฮอตคนหนึ่ง <laughs> แต่บางคนบอกว่าโหไม่มีเลยค่ะอาจารย์เงียบมากเลยอย่างเงี้ยมันมองได้อีกมุมหนึ่งว่าถ้าต้องพูดตรงๆถ้าเราไม่ได้ไปไปเจอใครใหม่ๆมันก็เจอยากแต่ถามว่าเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมก็ได้แต่ขอให้คุณดูคนดีๆอย่าไว้ใจทุกคนนะคะดูนิดนึงคือไม่ว่าจะเจอออนไลน์หรือเจอตัวเป็นๆก็ตามแต่นะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าสามารถเป็นสื่อออนไลน์ได้เป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นได้ที่จะเข้ามามีโอกาสสูงแต่ถ้ามองมุมนึงบางคนบอกยังตัดสินใจไม่ได้ลึกๆแล้วอะค่ะมันเหมือนกับว่าบางคนรักความสันโดษหรือว่าชินกับความโสดก็เป็นได้แต่ถ้าถามว่าเราจะมีคู่ได้ไหมก็มีได้มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณไพ่มันขึ้นการตัดสินใจไพ่พี่เนี่ย decision ก็เหมือนกับว่าความรักมันอยู่ที่คุณตัดสินใจยังไงนะคะจะมีไหมมีก็มีได้มันก็มีนะจะมีอะแต่มันก็แปลว่าบางคนบอกว่ากำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกคนนี้คนนั้นดีอะไรเงี้ยหรือว่าเอ๊ะฉันจะอยู่โสดดีมันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความรักได้ด้วยนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไหมไพ่มันขึ้นว่าการเดินออกอะค่ะถ้ามันเอาตรงๆถ้ามันไม่ใช่หรือคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกมันแปลกๆหรือว่ามันคุยมานานมากแล้วมันไม่มีเส้นทางที่จะเดินต่อกันเลยอะมันมันเหมือนเป็นการจบจากกัน ถามสมมุตินะเราจบจากกันจริงๆแล้วจะเจอคนใหม่ไหมมันก็ยังเป็นคำว่าช่วงเนี้ยตรงๆเลยนะอยู่โสดจะดีกว่าอยู่โสดไปก่อนแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมันก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะไม่ใช่ไม่ไม่มีแต่มันก็จะเหมือนกับว่า สถานะที่คลุมเครือก็ยังจะคลุมเครือต่อไปยังไม่ค่อยชัดเจนมีเรื่องของความคิดการตัดสินใจเกิดขึ้นอีกแล้วเช่นเดียวกันแปลกนะพลังงานของคุณเหมือนแบบราศีพฤษภมันจะมีความคิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะดีมากค่ะขอเปิดใบเดียวเพราะว่าไพ่ขึ้นดีตั้งแต่ใบแรกแล้วพลังงานรู้สึกว่าหนักแน่นในเรื่องความรักความรักของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆไปได้ดีนะคะถ้ายิ่งใครเพิ่งคบกันช่วงนี้ก็จะแบบเข้าใหม่ประมาณประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ก็ขึ้นมั่นคงสำหรับคนที่ทั้งมีแฟนแล้วก็แต่งงานแล้วความรักของคุณค่อนข้างโอเคมากๆค่ะถึงดีถึงขั้นดีมากประมาณนั้นละกันนะคะหรือถ้ามีปัญหากันก็จะแก้ไขได้ประมาณนี้ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบรุนแรงถึงขั้นเลิกลาอะไรเงี้ยยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่สุดท้ายนี่คือทำนายภาพรวมอยู่ดีก็ขอให้คุณเองดูคู่หรือดูคนดีๆแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างนะคะ Five of Swords Four of Pentacles Four of Swords ไพ่ขึ้นว่าระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ บางทีการพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคภัยไข้เจ็บมันถามหาได้ ภูมิเราตกภูมิเราต่ำปุ๊บ มีปัญหาเข้ามาทันที โรคภัยไข้เจ็บ ภูมิแพ้อากาศ ไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรคทางเดินหายใจทุกชนิดค่ะ ต้องระวังมากๆนะราศีพฤษภกิ่งฟ้าเตือนเลยนะ แล้วก็ ระวังเรื่องระบบ เนี่ยมันเหมือนเส้นประสาทปวดหัวปวดศีรษะอะไรเงี้ยระวังนิดนึงด้วยละกัน แต่บางคนอาจจะบอกว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นว่าอาจจะมีการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำหัตถการหรือศัลยกรรมเป็นได้หมด หรือว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องผ่าแบบอะไรบางอย่างออกจากร่างกายอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไปทำฟันอ่าก็เป็นได้นะคะอ่าการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อน พ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ดีกับเรา กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะว่าแต่ละคนเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกัน แต่กิ่งฟ้าแค่จะบอกเฉยว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับ แล้วก็ทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหว โดยที่เราไม่เดือดร้อน กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่จะจงทำในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะคะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดี หนึ่ง บริจาคเลือด บริจาคเลือดไม่ได้ทำไงคะ ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะคะ หรือทำบุญลงศพก็ได้ หรือว่าซื้อผ้าห่อศพสีขาวไปบริจาคก็ได้นะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลต่างๆ ได้หมดเลยนะคะอ่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ การทำบุญไม่ต้องทำมากมายค่ะ ทำเท่าที่เราไหว หนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราจำทำด้วยใจสูง แต่จะทำมากทำน้อยแล้วแต่แต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าการทำบุญน่ะมันเหมือนเป็นการลดความตระหนี่ในใจเราด้วย ทำบุญถามว่าควรทำไหมควรอย่างยิ่ง แต่ที่สำคัญการทำกระทำความดีหรือทำอาชีพอย่างสุจริต ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเรามีความขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เราทำกิ่งฟ้าก็มองว่านั่นคือบุญกุศลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้นะคะเวลา เก้าถึงสามสิบ จบนั่งสมาธิ สำคัญเตือนตั้งแต่ต้นแล้วถ้าทำได้ยิ่งดี ห้าถึงเก้า นาทีนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้เลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็หมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำนะคะ ด้วยจะยิ่งดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็พบเจอสิ่งดีๆอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เรามาระวังแต่อย่าไปเครียดนะคะ เพราะตรงนี้ทำนายโดยภาพรวมอยู่ดี มีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนอีกแบบนึงก็คือกด Store หรือว่าร้านค้าในช่องของ YouTube กิ่งฟ้าได้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะมีปักตะกร้า กิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆมากๆนะคะนำมาต่อยอดหรือพัฒนาช่องในการทำต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ